รู้ได้ไงว่าเราโดนแบน
ก็นี่ไงเนี่ยเพื่อนๆล่าสุดเนี่ยฮะโดนแบน เนื่องจากว่าเป็นคลิปที่ผมนั้นใช่ป่ะลงมาแล้วอ่ะ แล้วแม่ง คลิปผมก็โดนแบนเพราะว่า สิ่งที่ผมถือเพื่อนๆก็คงเห็นกันแล้วแหละ เนี่ย แป๊บนึง เนี่ย สิ่งที่ผมถือนี่คือปืนนะฮะ แล้วคลิปนี้ผมโดนอ่ะ การละเมิดแนวทางปัญหาของชุมชน ยังไงวะ คลิป ก็ไม่ได้โดนคลิป ไม่ใช่ปืนจริงหรอ
นั่นแหละ
ยังไงเดี๋ยวอ่านนิดนึงเนี่ย น้องผมมีใจนะปัญหาชุมชนที่
ขนาดแม่เห็นพี่ไผ่เล่นตอนที่พี่ไผ่เล่นเอาปืนจ่อขมับแม่ยังตกใจเลย
ทำไม
มันมันน่าตกใจไง
อ้าวแล้ว ผมมีสองคลิปเพื่อนๆมีคลิปหนึ่งที่ผมเปิดดูตะกี้ป่ะ เสือกไม่โดนนะทำไมคลิปนี้มันเสือกโดนนะ คลิปมันก็ซ้ำกันอะแล้วผม เออ เออตรงๆผมวาดรูปอันนี้อยู่อะ เดี๋ยวค่อยอ่านเนี่ยผมวาดรูปนี้อยู่ เนี่ย ผมวาดรูปโปรไฟล์ป่ะตอนแรกหมวกมันไม่ชัดไง แล้วพอผมจะเข้ามาดูอีกรอบปุ๊บ เรียบร้อย กูโดนแบน คลิปนี้เสือกไม่โดน เพราะเพื่อนๆเห็นกันอยู่แล้วผมถือปืน ทำไม ไม่โดนแต่นี้ไม่โดน อันนี้งง เดี๋ยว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  เฮ้อ ล่าสุดมันโดนแบนจริงวะ โดนแบนของจริงด้วย อันนี้เป็นคลิปแรกนะที่ผมโดนแบน เอ้ยนอกจากคลิปนี้มีคลิปอันไหนบ้างวะที่โดน ทำไมอ่ะ โอ้ใช่ไหมเธอจังหวะสุดท้ายโคตรได้ นั่นแหละตั้งชื่อคลิปนั่นแหละ อันนี้โดนแบนครั้งแรกนะฮะ ก็ไม่เป็นไรเพราะผมมีคลิปสำรองอยู่อยู่ในนี้ คลิปสำรองผมอยู่ในนี้เนี่ยนั่นน่ะ เนี่ยหน้าผมเนี่ยเนี่ยผมมีคลิปสำรองอยู่ในนี้อยู่ คลิปนี้ไม่เป็นไรนะฮะ เราก็ปล่อยไปตามยถากรรมไว้เลยนะฮะ ก็ถือว่าช่างมันเลยแล้วกัน มันก็เป็นเรื่องธรรมดาแล้วแหละที่คนจะโดนตอกแบนอะ น่าเศร้าเหมือน